สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดาวก็มีซีรีส์ค่ะ รับปีใหม่นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีหุ่นลีน แล้วก็สตาร์ทปีใหม่ด้วยซีรีส์นี้แบบสนุกๆกันนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วเนาะว่าปีนี้เราอยากได้หุ่นแบบไหนนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ตั้งก็อย่าลืมตั้งให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะสามารถทำได้สำเร็จกว่าค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากสตาร์ทปีใหม่นะคะ อยาก restart refresh แล้วก็อยากดีท็อกตัวเองก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยตอนนี้ดาวมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ เป็น gift set detox นะคะ จัดอลังการมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างค่ะของ Fit Kab Dao นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มปีใหม่ด้วยหุ่นที่ lean กันนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์มากขึ้นนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกนะคะ ซึ่งใน gift set นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมัทฉะ Fit Kab Dao 1 กระปุกมูลค่า 1,385 บาทนะคะ แล้วก็มี MCT Oil สกัดจากมะพร้าวออร์แกนิก 100% ค่ะ 1 ขวดนะคะมูลค่า 1,285 บาท และยังมี Easy Green นะคะ เป็นผงผักใบเขียวออร์แกนิกค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับวิตามินเกลือแร่นะคะ และทำให้การกินคลีนของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กินผักไม่ถึงนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบกินผักก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ 1 กระปุก 1,299 บาทนะคะ 3 อย่างนี้ยังไม่พอนะคะ ก็ยังแถมไปให้ในส่วนของขวด Detox ด้วยนะคะ 1 ขวดค่ะมูลค่า 299 บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ 5,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ลดถึง 55% เลยนะคะ เป็นคำขอบคุณที่หลาย ๆ คนติดตาม Fit Kab Dao มานะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะชำระแค่ราคา 2,565 เท่านั้นนะคะ เท่ากับปีของปีนี้เลยนะคะ 2,565 นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบ ๆ สั่งซื้อได้เลยเพราะว่าดาวทำ gift set แค่ 50 ชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าทำเยอะกว่านี้น่าจะขาดทุนจริง ๆ ค่ะ ดาวตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะ เป็นรุ่น limited แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ 50 เซตถ้าหมดก็คือหมดไปเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ คลิกสั่งซื้อได้ข้างล่างเลยนะคะ ส่วนวันนี้จะพาทุกคนมาออกกำลังกายค่ะ เป็นการออกกำลังกาย burn ไขมันแบบทั่วร่างกันเลยนะคะ หลายคนหลุดมาเยอะเนี่ยบอกเลยว่าการออกกำลังกายวันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะเราจะ burn แคลอรี่เยอะมากๆเลยนะคะ จะมีการกระโดดด้วยนะคะสำหรับใครที่กระโดดไม่ไหวสามารถเขย่งตามได้เลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นการ warm up ในตัวเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่ต้อง warm up ค่ะ ก็สำหรับท่าแรกนะคะ มาเอามือนะคะ ประสานกันไว้ที่ศีรษะนะคะ จากนั้นเราจะยกเข่าขึ้นมาศอกแตะเข่าแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ เราจะงอตัวด้วยนะคะ เหมือนเราทำท่า crunch แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำบนพื้นนะคะ ก็จะไม่เจ็บหลังค่ะ ค่อยๆยกนะคะ อีก 10 วินาที โอเคนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นท่าที่เราจะเอามือสับ สับนะคะ สับก็คือยกขาสับแบบนี้ค่ะ ฮึบ ทีละข้างนะคะ สลับข้างค่ะ สับยกขา เก่งหน้าท้องเยอะๆ ถ้าเราทำแบบเหวี่ยงอาจจะไม่รู้สึกตรงหน้าท้องนะคะ ฮึบ อีก10วินาที ฮึบ วันนี้ท่าไม่ยากเกินไปค่ะ ชิวๆแต่เมื่อย โอเค ต่อไปนะคะ ยื่นมือขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราเอามือเนี่ยขนานกับพื้นตลอดเวลาเพื่อให้โดนหัวไหล่และต้นแขนนะคะ จากนั้นให้เรา บิดตัว อย่างนี้นะคะ บิดตัวแทงเข่า การที่เราบิดตัวแบบนี้มันจะทำให้โดนหน้าท้องข้างๆ และที่เรายกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ โดนหน้าท้องล่างเต็มๆ ฮึบ หมุนตรง ลำตัวนะคะ อยากหันไปด้วยก็ได้ หรือไม่หันก็ได้ ยกแขนไว้นะ ฮึบ ทำทีละข้างเน้นๆให้ค่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค สุดยอดนะคะ ต่อไปสลับข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ ยื่นแขนออกมาเหมือนเดิม อย่าเอาแขน drop นะคะ เราจะได้ต้นขา พูดผิดต้นแขนนะคะ ไหล่เริ่มเบลอ ฮึบ อย่างนี้ ถ้าพวกนี้เนี่ยวันนี้ดาวเอาท่ายืนหมดเลย เพราะว่าจะได้ไม่ปวดหลังนะคะ ทำได้ทุกคนแล้วก็เห็นผลเท่ากันด้วย เมื่อยแขนนะ ค้างไว้อย่างนี้ก็เมื่อยเหมือนกันนะคะแขน ฮึบ ฮึบ สุดยอด ดึงเข่า ขึ้นมา เมื่อยไหล่มาก ต่อไปค่ะ ท่า wood chop นะคะ เหวี่ยง เหวี่ยงขึ้น ฮึบ ได้ไหล่ได้หน้าท้อง เหวี่ยงมุมให้กว้างขึ้นนะคะ จะโดนกว่า ฮึบ ฮึบ เยี่ยม หายใจออกตอนที่เราเหวี่ยงขึ้น อีกนิดเดียว อ่ะ โอเค เดี๋ยวระหว่างที่เราจะไปทำท่านี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขั้นระหว่างนะคะ ด้วยท่านี้ละกัน แตะที่ปลายเท้านะคะ เก่งหน้าท้องทุกอันเลยนะ แตะปลายเท้า โอเค ยกขึ้นมา ใกล้จะความจริงแล้ว อีกแค่15วิ อีก10วิ ยก ยก ขาจะเริ่มหนักแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ นี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็บิดตัว หายใจออก มุมกว้างขึ้นนะคะ ไปเลย ฮึบ ฮึบไว้ บิดตัวเยอะๆ อีก15วิ แข็งแรงมากนะคะทุกคน โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอเค โอเค น่าจะทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ท่าต่อไป เข่ากับเข่าเราชนกัน2ที เปิดนะคะ แล้วก็เปิด ปึ๊บ ปึ๊บ วันนี้นะคะ โดนทั้งหน้าท้องต้นแขน สุดยอด ใกล้ความจริงแล้วนะคะ สู้ตาย ฮึบ ฮึบ ทรงตัวดีๆ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสลับข้างเนาะ ท่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ขึ้นมา2ทีแล้วก็เปิดออกเหมือนเดิม ไป 1 2 ลง 1 2 ลง ท่านี้ง่ายนะคะ แต่โดนหน้าท้องมาก พยายามเกร็งนะคะ ถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายจังมันไม่โดนนะคะ แต่ถ้าเราเกร็งหน้าท้องร่วมด้วยนะเราจะรู้สึกว่ามันโดนจริงๆนะ เป็นท่าที่เหมือนเรานอนแล้วทำอะค่ะ แต่ว่ามันไม่โดนหลังล่างนะ แต่ต้องอาศัยการเกร็งนิดนึง ด้วยความที่ว่าเป็นท่าที่เราทำยืนนะคะ โอเค ต่อไป จะเป็นท่ากระโดดนิดนึงนะคะทุกคน ไปค่ะ 1 2 สลับ ท่านี้ cardio ในตัว เหมือนเรากระโดดเชือกนะคะ 15 วิ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ย้ำไหล่กันบ้างนะคะ ย้ำไหล่กันบ้าง มืออย่างนี้ ยก ลง ยก อย่างนี้ ไปพร้อมกันนะคะ ให้ศอกของเราติดกันเสมอ มันจะรู้สึกว่าท้าทายมากขึ้น เมื่อยมากเลยนะคะ โอ้โห อีก5 วิ โอเค ต่อไปเราจะ สะบัดแขนมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ข้างๆ เป็นการสะบัดไขมันของเราออกจากแขนนะคะ แบบนี้ค่ะ สำคัญที่สุดคือ อย่าเอาแขนเราลงเด็ดขาด ห้ามเอาลงนะ เห็นนะคะ เห็น ขึ้นไว้ เริ่มลงแล้ว ขึ้นไว้สูงๆ สะบัดไป เอาไขมันออก อีกนิดเดียว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนใครที่ไหวนะคะ ไปต่อกันที่รอบที่2กันเลยนะคะ ก็สำหรับท่าแรกนะคะ มาเอามือนะคะ ประสานกันไว้ที่ศีรษะนะคะ จากนั้นเราจะยกเข่าขึ้นมา ศอกแตะเข่าแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ เราจะงอตัวด้วยนะคะ เหมือนเราทำท่า crunch แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำบนพื้นนะคะ ก็จะไม่เจ็บหลังค่ะ ค่อยๆยกนะคะ อีก10วินาที โอเคนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นท่าที่เราจะเอามือสับ สับนะคะ สับก็คือยกขาสับแบบนี้ค่ะ ฮึบ ทีละข้างนะคะ สลับข้างค่ะ สับยกขา เก่งหน้าท้องเยอะๆ ถ้าเราทำแบบเหวี่ยงอาจจะไม่รู้สึกตรงหน้าท้องนะคะ ฮึบ อีก10วินาที ฮึบ วันนี้ท่าไม่ยากเกินไปค่ะ ชิวๆแต่เมื่อย โอเค ต่อไปนะคะ ยื่นมือขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราเอามือเนี่ยขนานกับพื้นตลอดเวลาเพื่อให้โดนหัวไหล่และต้นแขนนะคะ จากนั้นให้เรา บิดตัว อย่างนี้นะคะ บิดตัวแทงเข่า การที่เราบิดตัวแบบนี้มันจะทำให้โดนหน้าท้องข้างๆ และที่เรายกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ โดนหน้าท้องล่างเต็มๆ ฮึบ หมุนตรง ลำตัวนะคะ อยากหันไปด้วยก็ได้ หรือไม่หันก็ได้ ยกแขนไว้นะ ฮึบ ทำทีละข้างเน้นๆให้ค่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค สุดยอดนะคะ ต่อไปสลับข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ ยื่นแขนออกมาเหมือนเดิม อย่าเอาแขน drop นะคะ เราจะได้ต้นขา พูดผิดต้นแขนนะคะ ไหล่เริ่มเบลอ ฮึบ อย่างนี้ ถ้าพวกนี้เนี่ยวันนี้ดาวเอาท่ายืนหมดเลย เพราะว่าจะได้ไม่ปวดหลังนะคะ ทำได้ทุกคนแล้วก็เห็นผลเท่ากันด้วย เมื่อยแขนนะ ค้างไว้อย่างงี้ก็เมื่อยเหมือนกันนะคะแขน ฮึบ ฮึบ สุดยอด ดึงเข่า ขึ้นมา เมื่อยไหล่มาก ต่อไปค่ะท่า wood chop นะคะ เหวี่ยง เหวี่ยงขึ้น ฮึบ ได้ไหล่ได้หน้าท้อง เหวี่ยงมุมให้กว้างขึ้นนะคะจะโดนกว่า ฮึบ ฮึบ เยี่ยม หายใจออกตอนที่เราเหวี่ยงขึ้น อีกนิดเดียว อ่ะ โอเคเดี๋ยวระหว่างที่เราจะไปทำท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขั้นระหว่างนะคะด้วยท่านี้แล้วกัน แตะที่ปลายเท้านะคะ เก่งหน้าท้องทุกอันเลยนะ แตะปลายเท้า โอเค ยกขึ้นมา ใกล้จะความจริงแล้ว อีกแค่15วิ อีก10วิ ยก ยก ขาจะเริ่มหนักแล้ว โอเคต่อไปนะคะฝั่งนี้ นี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้แล้วก็บิดตัวหายใจออก มุมกว้างขึ้นนะคะไปเลย ฮึบ ฮึบไว้ บิดตัวเยอะๆ อีก15วิ แข็งแรงมากนะคะทุกคน โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอเค โอเคน่าจะทำ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะท่าต่อไป เข่ากับเข่าเราชนกัน2ที เปิดนะคะแล้วก็ เปิด ปึ๊บปึ๊บ วันนี้นะคะโดนทั้งหน้าท้องต้นแขน สุดยอด ใกล้ความจริงแล้วนะคะ สู้ตาย ปึ๊บปึ๊บ ทรงตัวดีๆ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะสลับข้างเนาะ ท่าเหมือนเดิมเลยนะคะขึ้นมา2ทีแล้วก็เปิดออกเหมือนเดิม ไป1 2ลง1 2ลง ท่านี้ง่ายนะคะแต่โดนหน้าท้องมากพยายามเกร็งนะคะถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายจังมันไม่โดนนะคะแต่ถ้าเราเกร็งหน้าท้องร่วมด้วยนะเราจะรู้สึกว่ามันโดนจริงๆนะ เป็นท่าที่เหมือนเรานอนแล้วทำอะค่ะแต่ว่ามันไม่โดนหลังล่างนะ แต่ต้องอาศัยการเกร็งนิดนึงด้วยความที่ว่าเป็นท่าที่เราทำยืนนะคะ โอเคต่อไป จะเป็นท่ากระโดดนิดนึงนะคะทุกคน ไปค่ะ1 2สลับ ท่านี้ cardio ในตัว เหมือนเรากระโดดเชือกนะคะ15 วิ โอเคค่ะต่อไปนะคะ ย้ำไหล่กันบ้างนะย้ำไหล่กันบ้าง มืออย่างนี้ ยก ลง ยก ทำนี้ไปพร้อมกันนะคะ ให้ศอกของเราติดกันเสมอ มันจะรู้สึกว่าท้าทายมากขึ้น เมื่อยมากเลยนะคะโอ้โหอีก5 วิ โอเค ต่อไปเราจะ สะบัดแขนมาด้านหน้านะคะแล้วก็ข้างๆ เป็นการสะบัดไขมันของเราออกจากแขนนะคะ แบบนี้ค่ะ สำคัญที่สุดคือ อย่าเอาแขนเราลงเด็ดขาด ห้ามเอาลงนะ เห็นนะคะ เห็น ขึ้นไว้ เริ่มลงแล้ว ขึ้นไว้สูงๆ สะบัดไป เอาไขมันออก อีกนิดเดียว โอเค รอบที่2ผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อยไหมคะ เรามาคูลดาวน์กันนิดนึง เอาแขนยืดค่ะ แล้วก็ค้างไว้ที่ตรงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เมื่อยหน้าท้องต้นแขนสุดๆเลยเนาะ มากนะคะ เน้นความเมื่อยนะคะ วันนี้ ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากได้ตัวช่วยดีๆนะคะ ในการออกกำลังกายอาหารเนาะให้มันเห็นผลลัพธ์มากขึ้น ที่มาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี gift set นะคะ จัดให้ 50 เซต สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะ พอคุ้มค่ามากนะคะ ข้างในได้ 4 อย่างเลยนะคะ ได้มัทฉะ Fit Kab Dao MCT Oil Easy Green ได้ขวดดีท็อกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ 5,000 กว่าบาท ตอนนี้ลดครึ่งราคาค่ะนะ เหลือแค่ 2,565 บาทเท่านั้นนะคะ อยากมีตัวช่วยดีๆในการเริ่มต้นปีใหม่นะ พร้อมกับการออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเนี่ย ดาวแนะนำเลยนะคะ รีบซื้อเลย จำกัดคนละ 1 ชุดเท่านั้นค่ะ กล่องน่ารักมากนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็สั่งซื้อได้เลยก่อนที่มันจะหมดเนาะ ยืดหัวไหล่ เยี่ยมเลยค่ะทุกคนวันนี้เก่งมากเลยนะคะปรบมือให้ตัวเอง ที่ทำซีรีส์นี้จนจบนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามซีรีส์หน้าแล้วก็คลิปออกกำลังกายรอบหน้าด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน 5 วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า FKD แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย